เพราะว่าแม่จ๋าหนูมีอะไรแป๊บหนึ่ง มานี่หน่อยครับพี่ชาย พี่ชายมานี่หน่อยครับผมมีอะไรจะถามพี่หน่อย พี่อยู่ม.1 ทับอะไรนะครับ เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะครับมันน่าจะโดนลำโพง1ทับอะไรพี่
ทับ19ครับ ทับ19ครับ
ห้องเดียวกับใครอะครับ
ห้องเดียวกับต้นข้าวสุปรียาครับ
ทำการบ้านให้ผมด้วยนะครับพี่
ผมเอาตัวเองยังไม่รอดครับ
โหไอเนิร์ด สุดยอดพึ่งไม่ได้เลยนะเพื่อนคนนี้ พร้อมส่งเสียงยังคะแม่แม่ พร้อมแล้วนะไปเลยจ้า ตบมือ หากมีเวลามาเยี่ยมบางนาบางนาพี่นะ มัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมาอังคัง อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตัง แล้วก็ยังไม่ได้ตัว